โอเคขอเข้าประเด็นอัปเดตงานกับไอซ์หน่อยหนึ่งเป็นไงบ้างสำหรับงานของเราในปีนี้ที่ผ่านมา
อ๋อ
การทำงาน
<coughs> ดีดีครับผมจริงๆจริงๆมันมีช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราต้องหายไปเลยแบบช่วงที่เป็น LockDown อะไรอย่างเงี้ยครับผมช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่เรารู้สึกว่าเออมันยากหน่อยแต่ว่าพอจบมาตอนท้ายปีแล้วเนี่ยก็สุดท้ายก็ได้กลับมาทำงานทุกๆอย่างที่มันค้างไว้จนครบหมดแล้วเรียบร้อยตอนนี้ก็ปิดกล้องทั้งตัวหนังแล้วก็ทำเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ดีครับผมสุดท้ายเราสามารถจบปีได้ด้วยดีครับผมก็
เมื่อกี้ไอพูดเรื่องงานเพลงขึ้นมาหลายคนก็ตกใจหลังที่เอเขาไม่ต่อไอเจเจเขาไม่ต่อสัญญากับนาดาว แล้วทีนี้ภาพเรามันเป็นภาพคู่ที่ทุกคนเป็นภาพจำแล้วว่าเออเราทำงานด้วยกันดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกคนรู้สึกเสียดายมันจะกระทบกับการทำงานเพลงของเราไหมไอลูก
ครับ เออไม่นะครับผมตอนนี้ก็เอาจริงๆก็ตั้งแต่ที่พี่เจออกไปเนี่ยผมอะก็ปล่อยเพลงเดี่ยวของผมออกไปแล้วแล้วผมก็คิดว่าผมน่าจะเป็นเรียกว่าอะไรศิลปินเดี่ยวต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าเนื่องด้วยว่าที่แบบพี่เจไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วตอนที่เจอพี่เจล่าสุดตอนที่เห็นรูปนายไปนายครบอะครับพี่เจก็ยังพูดอยู่เลยว่าแบบเอ้ยเมื่อไหร่เราจะได้กลับมาแบบ feat กันหรือว่าแบบมันคือมันอาจจะไม่ใช่ unit คู่แล้วแต่มันก็อาจจะเป็นเหมือนเจ feat ไอไอ feat เจอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แสดงว่าในอนาคตเราก็มีโอกาสได้ร่วมงานกัน
มีแน่นอนครับผมตอนนี้ก็คุยกันไว้แล้วเพราะผมอยากมาก
มันรู้สึกใจ มันรู้สึกใจหายไหมคะว่าพี่ชายอะไรอย่างเงี้ยเคยทำงาน
<laughs> ตอนจังหวะแรกสุดก็รู้สึกนิดนึงครับผมแต่ว่าแบบสุดท้ายแล้วผมรู้สึกว่าผมเคารพการตัดสินใจของเขามากๆเลยนะเพราะว่าผมก็รู้สึกว่าแบบเข้าใจทุกทุกทุกอย่างที่หมายถึงว่าที่เขาผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยแบบรู้สึกว่าเออดีแล้วแหละที่หมายถึงว่าพอแบบพี่เจเขารู้สึกว่าเขาแบบอยากจะออกไปแล้วเขารู้สึกเขาสบายใจเขาอยากจะไปทำใน way ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเพราะว่าสุดท้ายผมรู้สึกว่าเราสามารถกลับมาโคจรเจอกันได้อยู่ดีอย่างที่บอกว่ามันเป็นการ feat กันเป็น
ก็คือยังเป็นพี่น้องกันอยู่
เออมันยังเป็นปกติอยู่อะไรเงี้ย
ก่อนที่เจเขาจะตัดสินใจจริงๆเขาได้มาคุยอะไรกับไอบ้างไหมปรึกษาคุยอะไรกันบ้างไหมว่าเออเดี๋ยวผมจะต้องออกไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ตอนปรึกษาไม่ได้มีครับผมเขามีตอนโทรมาบอกตอนที่เขาเหมือนตัดสินใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็โทรมาบอกทีเดียวแต่แบบตอนนั้นผมก็เอ้ยจริงเหรอ bro อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายก็เหมือนแบบเออเข้าใจแล้วก็เคารพการตัดสินใจของพี่เจเพราะจริงๆพี่เจก็เป็นคนที่เหมือนแบบเป้าหมายเขาชัดอะครับผมแล้วเขาก็รู้ว่าเขาต้องการอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยเหมือนแบบสุดท้ายแล้วเขาอยากออกไปทำอะไรที่มันเป็น way ของตัวเองมากๆอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยเหมือนได้ออกไปทำแล้วก็เอาจริงๆผมก็แอบฟังเพลงพี่เจแล้วด้วยนะ
เป็นไงบ้าง
อยากให้ทุกคนได้รอติดตามค่อนข้างดุเดือดเหมือนกัน <laughs> ครับผม
ไอเอาจริงๆเสียดายไหมเพราะภาพของเราจริงมันติดตลาดแล้วมันเป็นภาพที่ทุกคนจำแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้พอเอาเป็นดูโอมัน
เป็นดูโอกันอะไรอย่างนี้
เออผมไม่ได้รู้สึกถึงตรงนั้นนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่ายังไงยังไงสุดท้ายเราต้องได้โคจรกลับมาทำงานร่วมกันแน่ๆแบบมันต้องมีให้ได้ทุกคนได้เห็นแน่ๆแบบไอ feat เจหรือเจ feat ไออะไรอย่างเงี้ยผมเลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันเหมือนว่ามันไม่ได้หายไปเลยซะทีเดียวมันเหมือนมันแค่แยกจากความเป็น unit เฉยๆอะครับ
ก็คือเราติดตามเนาะผลงานของเราสองคนคู่กันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับอยากให้ทุกคนรอติดตามแต่ระหว่างนี้ก็ติดตามผลงานเพลงเดี่ยวผมไปก่อน <laughs> ครับผม
ปล่อยแล้วใช่ไหม
<laughs> อะไรนะครับ
ใกล้ปล่อยแล้วใช่ไหมปล่อยแล้วใช่ไหม
ปล่อยเพลงล่าสุดปล่อยไปแล้วครับผมเพลงรอยยิ้มไกลๆก็ไปฟังได้ที่ YouTube Channel นาดาวมิวสิกครับ
สั้นๆค่ะที่เปย์พี่สาว
เสือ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 
สั้นๆโอ้ คนแชร์เยอะมากเลย
<laughs> ไม่หรอกครับคือจริงๆรถคือผมอ่ะเพิ่งได้หลังจากนานมากๆอ่ะผมเพิ่งขึ้นไปได้นั่งรถพี่สาวผมแล้วผมเพิ่งรู้ว่ามันแบบมันคือด้วยความที่มันหลายปีแล้วครับมันเกือบจะ10 ปีแล้วแล้วมันก็แบบมันเริ่มจะไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบคุณแม่ก็มาบอกว่าแบบมีไอเดียนี้ลองทำดูไหมเราอยากเซอร์ไพรส์บ้างอะไรอย่างเงี้ยเซอร์ไพรส์อะไรใหญ่ๆเราก็เลยโอเคร่วมกับญาติๆหลายๆคนด้วยครับผมแล้วก็แบบรวมกันเป็นของขวัญวันเกิดที่เรารู้สึกว่าเราอยากเปลี่ยนให้เขาเปลี่ยนรถเพราะว่ารถมันแบบ เบรกก็เบรกสั่นๆ จะขับก็แบบไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยเหมือนเปลี่ยนซะเลยทีเดียวอะไรอย่างเงี้ย
คือไม่ใช่เงินไอทั้งหมดเป็นเงินของครอบครัวรวมกัน
รวมๆกันหลายๆคนช่วยๆกันครับผม
แอบบอกได้ไหมกี่หลัก
ก็
อะไรนะฮะ
<laughs> กี่หลักคะ
โอ้ <laughs> ก็เอาจริงๆมันคือหลายๆคนแหละครับผมส่วนของผมมันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นมันก็มีแบบญาติๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย
พี่สาวว่าไงบ้างตอนที่เซอร์ไพรส์
ก็ตามในคลิปเลยแหละครับ <laughs> จริงๆคือหมายถึงว่าด้วยความที่วันนั้นอ่ะเขาอ่ะจะมีปาร์ตี้แล้วเขากำลังแบบเตรียมตัวการสวยที่สุดในงานวันเกิดของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่สนใจเลยไม่สนใจที่จะลงมาข้างล่างเลยผมกับแม่ก็เตรียมเรียบร้อยแล้วก็ให้เขาลงมายื่นให้แล้วเขาก็ตามในคลิปอย่างนั้นเลยครับผม Thank you
ก็ happy เนาะ
Happy ครับ happy
อ่ะฝาก